เอ้ยสวัสดีโทนี่กระตากนะฮะอันนี้ก็โทนี่สตาร์กนะฮะไอ้นั่นโทนี่กระตากนะฮะ ก็ <laughs> โอเคสองคนนี้นะฮะโอ้คู่แรกของเรานะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคนคนที่ชนะนะครับเดี๋ยวคนที่ชนะนี่จะจะต้อง จะต้อง เอ่อเข้าไอ้ลุ้นไปลุ้นในรอบต่อไปนะฮะส่วนคนที่แพ้ส่วนคนที่แพ้เนี่ยจะต้อง
รอบรอบชิง
เขาเรียกว่าอะไรวะจะต้องได้กล่องไม้ร้อยกล่องกลับบ้านไปฟรีเลยนะฮะ
ที่ต่อไป กล่องไม้ลอยกล่อง
โอเคนะโอเคเปล่า
เดี๋ยวนะครับ
อ่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม้สู้ๆนะขอให้แพ้
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครกระโดดลงข้างล่างนะไม่ต้องถามนะแพ้โดยทันที
เอ้ย อ้าว
โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนับหนึ่งถึงสามแล้ว เฮ้ยถ้าผมเอ้ยถ้าเข้าใกล้เกินไปเนี่ยผมบอกให้แยกก็คือแยกแล้วเว้ย
เอาแยก
แยกแล้ว
อีกก็ไม่เลยเวอร์
เออเสียวว่ะ
เอาโอเคพร้อมยังครับ
เฮ้ยโอ้ผู้ชายรังแกผู้หญิงอ่ะ
เอ้ยอ่อยอ่อยอ่อยหน่อย
เอ้ยเราใส่เกราะไปแล้วเราเท่าเทียมกันหมดเอาโอเคพร้อมนะฮะ
เอ้ย skill กูไม่เต็ม
เอาเริ่มได้ครับ
โอ้โดนแล้วหนึ่งหมัดโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยแยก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 เฮ้ยแยกก่อนแยกแยกแยกเฮ้ยเอาเอาบวกไปใส่ก่อนเอาบวกไปใส่ก่อนอ่าไม่ดีไม่ดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่มเอาต่อได้เลยเอ้ย
เรื่องหมายแพ้แน่
เอ็มไม่หมวกมันไม่หลุดวะ
เอ้ยชกดิเออนั่นแหละเออชกชกเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยชก
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเก็บหมวกเก็บหมวกอ่ะเก็บหมวกเก็บหมวก
อ้าวหมวกหลุดคนละอันเลย
อ่ะพร้อมยังเอาชกต่อนะเอาเอาชกต่อดิเฮ้ยเออละเออละชกกันไปเลยเออละ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายอ่าโอเคเอาอีกคนเดียวอ่ะ
เล่นเหลือเท่าไหร่
คนคนที่ชนะนะครับคนที่ชนะถอดชุดออกถอดชุดออก
เอ้ยแอปให้ให้คนตายมาดูเอาแล้ว
โอเคคู่ที่สอง ทอสนะจ๊ะนะครับมาจากไหนครับน้ำหนักสี่สิบกิโลต่อกรัมส่วนสูงนี่
สามแสนโลครับ
อ๋อฮะสามแสนโลโอ้โหมึงหนักมากเลยแล้วโอเคส่วนสูงเท่าไหร่ครับ เฮ้ยเดี๋ยว
ห้าสิบ
ส่วนสูงห้าสิบโอ้มึงเตี้ยมากเลย
สิบจากร้อยแปดสิบ
อ๋อ โอเค อ่ะคู่นี้เอ่อคนนี้นะครับ เวลเก้าเก้าคุณ เอ่อน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบ
แปดสิบคุณสูงฮะ
สูงร้อยร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบโอ้คุณคุณเตี้ยกว่าไม่ต้องห่วงชกชกสบายชกสบาย
อ้วน อ้วนเตี้ย
แอดมีกระโดดเตะไหมครับ
เอาละครับ อ่ะกระโดดเตะ
มีกระโดดเตะไหม
อ๋อมีครับมีมีมี เตะได้ครับเตะได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอเคผมนับหนึ่งถึงสามถ้าหมวกหลุดเนี่ยผมจะบอกให้แยกทันทีเข้าใจป่ะ
ครับ
โอเคหนึ่งสองสามโอ้ชก
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเอาเฮ้ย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 
เอาเลยเอาเลย
ไอ้ปืนปืน
อย่าชก
ลงดอก
ปืน
ชกกรรมการเลย
ลงดอก เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
เออเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยเดี๋ยวแยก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 
ไอ้หมวกรถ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 แอดหมวกรถ
แยกแยกไอ้เหี้ยแยก
คือ
เฮ้ยเก็บหมวกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงกลางมาตรงกลางมานี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฟาวเลย
เอ้ย
รีบรีบ
เดี๋ยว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 ยังยังมานี่ไอ้นั่นมานี่เออเวล
รีบ
เลือดไหลเลือดไหล
เก้า อะไรเลื่อนไหลมามาอีกไปอีกใกล้ๆกันเออใกล้ๆเอาเดี๋ยวเอาเริ่ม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 ชกต่อได้เลยเอาไอ้ยังวิ่งมาได้
ไอ้อยู่หลังแอดอยู่หลังแอด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยหมวกรถหมวกรถไอ้แยกแยก
เปล่าเปล่าไอ้เหี้ยแยกเอ้ย
อ๋อ
กูนี้แม่งไม่ฟังเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเอาเริ่มต่อได้เฮ้ยเริ่มไว้ไว้
ติดลมติดลม ติดลม
โอ้
เออ
เอาตายอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมปั๊มยาเอาถอดชุด
ไอ้ปั๊ม
เอาละครับสองคู่นี้นะฮะจะเป็นคู่ดอลลี่กับอะไรนะอับราฮัมนะฮะหำหลัดหำใหญ่หำคุณใหญ่เท่าไหร่ครับ
สามนิ้ว
ยังไม่บอกใครก็ได้เฮ้ยไม่เป็นไรบอกแล้วเดี๋ยววิดีโอนี้ก็ได้ลงเฮ้ยอันนี้แหละครับใหญ่
สามโลกว่า
สามโล
ตา
เฮ้ยน้ำหนักเปล่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วเอาโอเค ใครร้องว่าแม่งเสียงดังที่หายเลย
เฮ้ย
ว่าเหรอ
ถ้าถ้าเกิดต่อยกันนี่หมวกหลุดถ้าผมบอกว่าแยกก็ต้องแยกก่อนนะอย่าเพิ่งชกโอเคนะ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ติดลมเลย
เฮ้ย ปืนใครวะเมื่อกี้ ปืนมันเอาโอเคพร้อมยัง
มาแล้ว
เฮ้ยห้ามตกลงไปข้างล่างนะถ้าตกลงไปข้างล่างนี่ถือว่าแพ้ทันที เดี๋ยวครับสามสองหนึ่งเอาเริ่ม ชกเลย
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแยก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 
เอาไว้แอดแอดมาต่อยผมประมาณนึงอ่ะ
แถมไงแถมแถม
แถม
เออ
อ่ะ โอเคก็เฮ้ยเลือดเราเท่ากันเลือดเราเท่ากันสองคนโอเคสามสองเอาเริ่มเริ่มต่อต่อต่ออ่ะชกกันไปเลยครับเฮ้ยไม่กระโดดเตะมวยไทยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแยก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 ไอ้เฮ้ยแยกเดี๋ยวตบเอาเฮ้ยบวกกูหลุด อ่ะโอเค เฮ้ยมันใกล้จะตายแล้วเออมันมันใกล้จะตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันก็ใกล้จะตายแล้วอย่าไปเชื่อมันมาก โอเค เอาโอเคสามสองหนึ่งเอาเริ่มต่อได้
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยแยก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  เอาไม่ใช่ว่ะ
แอดมันชอบติดลมอ่ะ
โอ้
ตี
ฮะ
ไอ้นะ
ตัวกับตีหัว
เอาโอเคเอาเอาเอาใหม่ละเอาสามเฮ้ยเอาเริ่มต่อไปเลย
เอ้ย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 
เอ้ ยบวกหลุดแล้วก็ตาย เอาโอเคครับอ่าถอดถอดถอด
ปั๊มยาหน่อยแอด ไอ้ปั๊ม
แอดไม่ไม่ไอไม่ดึงไปฝั่งโน้นนะ
ทางลงอยู่ตรงนี้นะครับ
ดึงไปทางรถรถทางโน้นอ่ะจะได้วิ่งมา
เนี่ยเห็นทางรถตรงนี้เปล่า
เห็นแล้วแอดเอาเลยแอด
โอเค
ห้ามออกนอกบริเวณนี้เกินเกินความควบคุมนะเดี๋ยวผมจะเรียกเอาโอเคนะ
ตรงไหนอ่ะตรงไหนออกตรงไหนได้
อ๋ออ่ะข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยเนี่ยที่แอดหันไปเนี่ย
รถเขียวใช่ไหม
เออ วิ่งอ้อมไปเลยก็ได้ห้ามขึ้นรถห้ามขึ้นบนรถเข้าใจป่ะ วิ่งพื้นอย่างเดียวใครมีปืนก็ยิง <laughs> พร้อมนะสามสองหนึ่งลงลงลงไปไปไปเอาไปไม่ไปละทอด
ผีไม่ไล่อ่ะ
เอาทอดไปดิ
บอลไม่ไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
<laughs> มาแล้วมาแล้วเอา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 ตามชมพวกเขาได้เลยนะฮะใครจะตายเป็นคนแรกนะฮะ
มา อีกคนเอ้ยไปไหนหมดวะ
ผมมีวิชานินจาแอด
ไหนเอา เอา
บอลไล่ใครวะบอลไล่ใครวะ
เฮ้ยแอดเจอคนเจ็บแล้วนะ
บอลไล่ใครเฮ้ย
มึงก็เคลียร์ผีเล็กก่อนเลย
เอาดอลลี่
อ่าดอลลี่
ดอลลี่โดนผีไล่นะฮะ โอ้ดอลลี่ควักปืนออกไปยิงครับดอลลี่กลับเข้าสนามน้ำมันดาว
เอ้ยนี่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 อะไรอะไรใครเนี่ย
ไหนตายแล้วไหนตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่เราผมพักเขาทำไงอ่ะผมโดนซอมบี้ทำร้ายตีตายเลย
<laughs> ไหนตายแล้วดอลลี่มาด่วนเลย
โอ้โหไอ้ตัวพักแม่งเกียร์อ่ะ
ท่าตาน่ะ
<laughs> ไหนท่าตายเป็นไงโอ้ ครับโหดอลลี่วิ่งไปแล้วเขาวิ่งไปแล้ว โอ้เขาชกผีถึงหมัดโอเคครับ
เอ้ ย กูไปดูฝั่งนู้น
เอ้ยกำลังใจ
เอาเฮ้ยให้กำลังใจครับคู่สุดท้ายนะฮะอะ
จงแพ้จงแพ้
โชคดีไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาอาหารกัน
อะไร <laughs> โอ้
ไปหาอาหาร
มีมีการดูนะครับมีการเอาโอเคดอลลี่คุณดอลลี่ครับคุณนี่พกกระทะเป็นกระทะเด็บนี่ทนทานมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้ขัดมาแล้วกี่ปีครับ
โอ้ตั้งแต่เกิดแล้วฮะ
ผัดกระทะเทฟลอนนะ
อ๋ออันอันนี้แหละครับมอส
ว่าไงครับว่าไง
กระทะนี่เป็นกระทะยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อเหรอครับ
เออ
ยี่ห้อตาพระอาทิตย์ครับ
โอ้ เอาแล้วครับอ่ะโอเคสองคนนี้นี่ถ้าถ้าชกชนะนี่ คนที่ชนะจะไม่ได้ไปสุ่มกล่องนะฮะ
ผมจะไปเป็นเชฟมือหนึ่งครับ
ใครที่ชนะนะครับจะได้เปิดร้าน restaurant ในแถวล็อกกี้ฟอร์ดนะครับฟรีสามวันแรกนะฮะส่วนที่เหลือแล้วแต่ดวงนะครับเอาโอเค
ที่เหลือมันใช้
แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะเซิร์ฟหนึ่งเอทีนะฮะที่ให้การสนับสนุนนะฮะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์สปอนเซอร์นะแล้วก็สปอนเซอร์ของเราก็มีแต่ผู้เล่นนะฮะที่เติมเข้ามาคุณเติมเท่าไหร่ครับทางล่าสุดเนี่ยตอนนี้
ผมไม่ไม่เคยเติมเลยครับ
โอ้โห
โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะโคตรน่าเกลียดอ่ะ
น่าเกลียดเลย ทอดนะครับทอด
เก้าสิบครับเก้าสิบ
อ่ะฮะ เอาสิ
เก้าสิบ
เฮ้ยไปเติมเยอะๆกว่านี้แล้วหลังจากได้ restaurant ไปแล้วนะ
ผมเติมพันหนึ่งแอดผมเติมพันหนึ่ง
แหม เอาโอเคนับหนึ่งถึงสามหมวกหลุดไม่มีไม่มีแยกเข้าใจป่ะเฮ้ยไอ้นี่ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะในเลือดตกเรื่อยๆเนี่ยโอ้ไม่ดีนะเนี่ย
ผมไปทอดไข่มามันน้ำมันกระเด็น
เอาครับไข่เอาโอเคเอาสามสองหนึ่งเริ่ม เอาแล้วครับโอ้กระทะเขาตบได้กันแล้วตบ
เอ้ย เอ้เอ้
ตบ ตบแล้วโอ
โอ้โหไม่บอก
แล้วไหม
้ย จบครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอขอโอเคครับดอลลี่เราก็อยู่นะล็อกกี้ฟอร์ดนะฮะร้านอาหารที่เป็นของคุณนะฮะ คุณรู้สึกไงบ้างครับ
ผมยังผมยังค้างอยู่เลยครับ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ผมยังค้างอยู่เลยครับ
การมาดีว่าคุณโอ้สูบ คุณสูบไม่ขีดไฟเหรอ
หาแดด
เอาไปแล้ว
ผมยังค้างอยู่เลยครับ
เอาไปแล้วดอนดอลลี่ไปแล้วเอาโอเคครับดอลลี่นี่ก็คือร้านอาหารของคุณนะฮะซึ่งมันเป็นร้านอาหารที่ไม่มีกระจกนะฮะมันปิดตายมาประมาณหลายปีพอสมควรนะฮะ ก็ ผมก็อ่ะยกร้านอาหารให้เลยนะ restaurant นี่ก็มาบริหารเองนะ
ผมยังค้างอยู่เลยครับ
อ่ะ
ผมยังค้างอยู่เลยครับ
ผมหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ้าว
โอเคเดี๋ยวดอลลี่เมื่อกี้ดอลลี่ได้ไปดูร้านอาหารดอลลี่แล้วมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ครับ โหสุดยอดนะ
เออสุดยอดเลยมี
โอ้ยกระทะเลยอะ กระทะ
เป็นเชฟกระทะนะฮะ ที่ชนะในวันนี้แล้วไม่เลื่อนเหลือเก้าสิบเนี่ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำมันหมดอ่ะ
ฮะ
น้ำมันหมด
ผมไม่ทักเลยเอาโอเคกดเทกับผมเลย
โอ้โหแอดดู
ได้อะไรบ้างวะแอดไม่ทิ้งก็อยากเห็นมึง
ของที่ชนะนะครับ ฮะ
แอดไม่ทิ้งก็อยากเห็น
แอดนี่ เก็บไม่ได้เหมือนเดิมทิ้งให้ดู
แล้วของบ้า
นะฮะชุดนี้นี่ต้องเอาไปฟาร์มผีได้นะครับ
โห
ไอ้ใส่เลยใส่เลยอยากเห็น
ใส่เลยใส่เลยอยากเห็น
เนี่ยฮะ สำหรับผู้ชนะ
โอ้ไอรอนแมน
ไหนครับชูกระทะขึ้นเหนือหัวฟ้าเอาชูดิ
เฮ้ยกล่องอะไรวะกล่องอะไรวะ
เอ้ ยนี่นี่นี่อันนี้นี่โอ้โหเอียงได้เป็นร้อยองศาเลยให้ตายเดี๋ยวลองดิ
ไอ้เมื่อกี้กล่องอะไรวะ
ไอ้กล้องอะไรวะ
กล่องที่เปิดได้กล่องใหญ่
กล่องไม้
ของแดงไอ้ซ่า
กล่องกล่องคิดบ้านอะเห็นอยู่
เอาโอเคทีมผู้แพ้นะฮะก็จะได้ไปสุ่มตู้กันนะ อ่ะโอเค ฟังผมทางนี้ ทุกคนครับ ขี้ เอาโอเคเอาเฮ้ยไม่ต้องซูมเยอะหน้าผมรอใจอยู่ <laughs> เอาโอเคทุกคนมีกันอยู่ห้าคนที่แพ้ในการแข่งขันนะส่วนมิสเตอร์ไนท์นี่คุณตายได้กล้าหาญมากผมขอยอมรับ การตายของคุณนี่เป็นการตายที่มีค่า
ตายคงตูด
<laughs> เอาโอเคทุกคนไปยืนอยู่บนทุกคนจะต้องวิ่งไปยืนอยู่บนกล่องนะฮะได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะฮะเพราะมันมีอยู่ห้ากล่อง
เอากล่องสาม
โอเคสาม
มากล่องแรกเลย
สองหนึ่งไป
กล่องสามไม่เอากูจะเอากล่องสาม
กล่องแรกเลย ปั๊มกล่องแรกเลยปั๊ม
อ๋ออย่าลืมเคลียร์ผีด้วยนะครับ
ฮะ มีผีด้วยเหรอ
เคลียร์กันเอาเองนะ
เอาเฮ้ยกล่องแรกมันมีคนเหยียบเนี่ยเอา
ทอดโชคดีทอด
กล่องสาม เฮ้ยจะถึงกล่องสามแล้วเอ้ยใคร
เอาละครับเรามาดู ใครที่จะถึงกล่อง
เฮ้ยแอดเอาตกใจ
นู้น
กล่องสาม ผมเชื่อว่ามันต้องดี ผมมีความเชื่อในจิตใจ
มีความมีความเชื่อว่าอาจจะได้กล่องทองก็ได้
เออ
เอ้กล่องสามเอ เปิดเลยไหมแอด
โอ้ยัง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 เราต้องไปดู
กล่องแรกไม่มีใครเอาเลย
เอ้ยไอเนี้ยไอเนี้ยเวลเก้าเก้า
เอาละครับมีวิ่งไปอีกนะครับ
แล้วสองกล่องแรกไม่มีใครเอาเลยเหรอ
โอเคเราก็มาดูคนแรกของเรานะครับซึ่งเป็นกล่องที่ไกลสุดๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ คนแรกคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ใครวะไอ้ปั๊มอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดก่อน
อัมราฮัมนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ดึนดึนดึน
ขนมสองงานแถมแถมของเล่น
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยววะ
ครับ
อะไรวะปั๊ม
ครับผม เอากลับมาดูคนต่อไปนะฮะ
ปั๊มได้อะไร
มิสเตอร์ไนท์
กล่องทอง
ผู้ตายที่กล้าหาญ
กล่องทองกี่อัน
ที่สร้างสีสันกับเราได้อย่างฮือฮา
สอง
ดีสุดนี่คืออะไรแอด
ปั๊มปั๊มมึงมาดิสลอยมาใน safe zone ปะ
โอเคเทรดเลยครับ
ปั๊มปั๊มดิสไป safe zone เลย
โอ้เชี่ย งานเข้าแล้วก็ว่าโอ้โห
แต่นี่โดนดีนะ
ปั๊ม
กล่องไม้ยี่สิบเอ็ดอันน่ะ
ว่า
safe zone
ตีจากผีกูยิงได้
แอดครับดิสเลยได้ดิสได้เลยได้ไหมครับ
โอ้อันนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ยเลื่อนรถรถเรื่อยๆเลยเนี่ย
ตัวเขียวครับตัวเขียว
โอ้เดอะฮักเหรอ
มนุษย์
เอาโอเค
ปั๊มมา safe zone สาม มาได้ไหม
แอดครับ
เดี๋ยวโอ้ยกอง กองใหญ่กี่กองวะน่ะสองกอง
ดิสได้
แค่นี้แอด
เอาโอเค
แอดครับ
ครับบ๊ายบายเลยครับ
ดิสได้เลยไหมครับ
ครับ
เอาไปเลยครับ
เออสลัมรวม
ไอ้ได้กล่อง
safe zone สาม
เอาโอเคเทครับ
ไอ้กูว่า เมื่อกี้ได้นะคนที่สามเอาคนที่สองอะ
ได้กล่องมายี่สิบเอ็ดอันสิบอัน
ไอ้กูได้กล่องอะไรไม่รู้เขียวๆสองอัน
ฮอส
เฮ้ยมันกล้องปืนไฟเปล่าวะ
คน คนแรกได้อะไรอ่ะ
ไอ้ปั๊มอ่ะ
ไม่ใช่คนสุดท้าย
กล่องทอง
คนสุดท้ายอ่ะ
กองแดงว่ะ
safe zone สามนะ
บ๊ายบาย